ขอกราบอาราธนานิมนต์องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท ได้กล่าวสัมโมทนียกถาให้กับคณะลูกศิษย์ลูกหาทุกท่านได้นั่งและพนมมือไว้นะครับหลวงปู่จะได้อนุโมทนียกถา จะมากน้อยเพียงใดสุดแล้วแต่พระเดชพระคุณจะเมตตา
อันใดดีๆก็พากันสร้างโลด คิดดีพูดดีทำดีผลก็จะดีตาม
สาธุ
พี่น้องญาติโยมร่วมกันอธิษฐานด้วยกันนะหลวงปู่ให้พรดีแล้ว ว่าตามอาตมาเด้อ พุทธบูชา
พุทธบูชา
มหาเตชวันโต
มหาเตชวันโต
ด้วยการบูชานี้
ด้วยการบูชานี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
เป็นผู้มากไปด้วย
เป็นผู้มากไปด้วย
เดชศักดานุภาพอันยิ่งใหญ่
เดชศักดานุภาพอันยิ่งใหญ่
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
มหาปัญโย
มหาปัญโย
ด้วยการบูชานี้
ด้วยการบูชานี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงเป็นผู้มากไปด้วย
จงเป็นผู้มากไปด้วย
สติปัญญาอันยิ่งใหญ่
สติปัญญาอันยิ่งใหญ่
สังฆบูชา
สังฆบูชา
มหาโภควโห
มหาโภควโห
ด้วยการบูชานี้
ด้วยการบูชานี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
จงเป็นผู้มากไปด้วย
จงเป็นผู้มากไปด้วย
โภคสมบัติอันยิ่งใหญ่
โภคสมบัติอันยิ่งใหญ่
สิทธิกิจจัง
สิทธิกิจจัง
สิทธิกัมมัง
สิทธิกัมมัง
ปิยังมะ
ปิยังมะ
ประสิทธิราโภ
ประสิทธิราโภ
ชัตโหตุ
ชัตโตโหตุ
จะสัพพทา
สัพพทา
สาธุพร้อมกันดัง
สาธุ
อีกครั้งหนึ่ง
สาธุ
ดังอีกครั้งหนึ่ง
สาธุ